สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาขับรถชมวิวประเทศเนเธอร์แลนด์กันนะคะ ไปรับชมวิวทิวทัศน์กันจ้า นู่นนะคะ อากาศนะคะ อากาศเดี๋ยวมืดเดี๋ยวท้องฟ้าสว่างนะคะ วันหนึ่งก็เปลี่ยนแปลงเอาหลายรอบนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า เดี๋ยวฝนตกแดดออก เดี๋ยวท้องฟ้ามืด เดี๋ยวท้องฟ้าสว่างจ้า นี่นะจ้า เมืองนอกนะคะ ทวีปยุโรปจ้า นี่นะคะ ชมวิวทิวทัศน์กันนะคะ บ้านเมืองเขาอยู่แบบเงียบมากค่ะ ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีเสียงอะไรเลยนะคะ เมืองนอกนะคะ ไม่มีคนเปิดเพลงเสียงดังอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ไม่มีเลยค่ะ เงียบมากจ้ะ วันนี้ก็จะพาขับรถไปเรื่อยๆนะคะ พาชมวิวทิวทัศน์กันไปจ้ะ นี่นะคะ ต้นไม้ เป็นกอกอกอใหญ่นะคะ ถนนเขาก็เป็นถนนเล็กๆนะคะ ถนนไม่ใหญ่เหมือนบ้านเรานะคะ ฟุตบาทเขาก็ไม่สูงนะคะ ที่เมืองนอกนะคะ บ้านเราฟุตบาทจะสูงมากนะคะ ที่ยุโรปฟุตบาทไม่สูงนะคะ เราสามารถกลับรถได้ง่ายๆอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มันผิดกันนะคะกับบ้านเรานะจ๊ะ บ้านเรานี่ฟุตบาทสูงนะคะ ถอยไม่ดีก็รถยุบละค่ะ แต่ที่นี้ไม่นะคะ ฟุตบาทเขาจะเรียบเหมือนถนนไปเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อากาศก็เย็นนะคะ มันไม่มีแสงแดดจ้ะ แต่มันก็สว่างสว่างอยู่นะคะ ไม่มีแสงแดดมีแต่ว่ามันมีน้อยอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ลมก็แรงๆนะคะ ถ้าเปิดประตูรถนี้ไม่ได้เลยค่ะ ลมแรงมากค่ะ ลมแรงนะคะ ที่ทำให้อากาศเย็นนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลองแม่น้ำนะคะ เป็นคลองน้ำจ้า เป็นเมืองที่สงบนะคะ สงบสะอาดแล้วก็เงียบนะคะ รับชมไปพร้อมๆกันจ้า นี่นะคะบ้านริมแม่น้ำนะคะ บ้านสวยๆจ้ะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีเรือด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นหมู่บ้านนะคะ สวย สวยๆนะคะ หมู่บ้านเขาจะอยู่ติดริมแม่น้ำนะคะ น้ำใสมากๆจ้ะน้ำนะจ้ะ น้ำใสแจ้วนะคะ เย็นนะคะ น้ำเย็นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ นี่นะคะ หมู่บ้านริมแม่น้ำจ้า สวยมากจ้ะ เป็นคลองน้ำมากที่สุดนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า เพราะว่าเป็นประเทศที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลจ้า นู่นก็จะเป็นแกะนะคะ เป็นแกะค่ะ นู่นนะคะ เขาเลี้ยงแกะนะคะ แกะตัวเล็กๆเล็กๆค่ะ ดอกไม้นะคะ สวยงามค่ะ ไปจ้าพี่น้อง นี่ก็เส้นสีแดงนี้จะเป็นทางปั่นจักรยานนะคะ ถ้าว่ามีจักรยานขับนี้เราก็ต้องให้จักรยานไปก่อนนะคะ นี่นะคะ เส้นสีแดงจะเป็นทางปั่นจักรยานจ้าสองข้างฝั่งนะคะ รถยนต์วิ่งได้เฉพาะเส้นในเส้นสีขาวนะคะ เส้นสีแดงก็จะเป็นทางปั่นจักรยานจ้า โอ้รถทำสวนนะคะ รถทำปลูกผักปลูกอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือนะคะ เรือจอดไว้เต็มค่ะ ข้างแม่น้ำนะคะ ข้ามลำคลองนะคะ ข้ามลำคลองค่ะ นี่นะคะ นี่เราก็จะข้ามสะพานตรงคลองนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะ สะพานนี้ยกขึ้นยกลงได้นะคะ สมมติว่ามีเรืออะไรวิ่งผ่าน ก็เนี่ยค่ะ เขาจะมีไม้กั้นเหมือนรถไฟบ้านเรานะคะ สะพานก็จะยกขึ้นนะคะ ยกขึ้น พอเรือผ่านเสร็จแล้วก็ ลงเหมือนเดิมค่ะ เป็นถนนเหมือนเดิมนะคะ มีที่กั้นเหมือนรถไฟเลยค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำบ้านเขานะคะ นี่ดอกไม้เยอะมากค่ะพี่น้อง ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ ดอกไม้ดอกหญ้านะคะ สวยค่ะ นั่นนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีคนมาปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ นี่นะจ๊ะ หมู่บ้านเขาน่าจะคล้ายๆกันหมดนะคะ เขาจะออกแบบมาแบบคล้ายๆกันหมดนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีคลองน้ำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นบัวนะคะ เป็นบัวเหมือนบ้านเราเลยจ้ะ นี่นะคะ บัวไม่มีดอกนะคะ มีแต่ใบเยอะมากค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นสะพานข้ามไป ฝั่งบ้านคนนะคะ เนี่ยค่ะ สะพานเล็กๆนะคะ เขาออกแบบดีไซน์ได้สวยนะคะ บ้านเมืองเขานะคะ วันนี้พาขับรถชม บ้านเมืองประเทศเนเธอร์แลนด์กันนะคะ เรือเยอะมากค่ะ จอดอยู่ริมแม่น้ำนะคะ ริมคลองน้ำอะค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยค่ะ ต้นไม้ก็เยอะนะคะ ถ้าช่วงหน้าหนาวนี่ใบหล่นหมดเลยค่ะพี่น้อง ไม่มีต้นไม้สีเขียวแบบนี้นะคะ ใบมันจะร่วงหล่นเหลือแต่ต้นมันเลยนะคะ เหมือนเมืองในเทพนิยายนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวนะคะ มันจะไม่มีต้นไม้สีเขียวนะคะ มันจะร่วงไม่มีใบ ไม่เหลือใบเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเย็นจัดนะคะ ก่อนมันจะร่วงนะคะ ช่วงเดือนธันวาอะไรแบบนี้ ต้นมันก็จะเป็นสีแดงนะคะ ใบเป็นสีแดงๆ แล้วก็จะร่วงไปหมดเลยค่ะ ดอกลงดอกไม้ก็ไม่มีเห็นให้เห็นนะคะ ช่วงหน้าหนาวจ้ะ นี่นะคะพี่น้อง เมืองหนาวนะคะ ประเทศยุโรปค่ะ ช่วงหน้าร้อนแล้วก็จะเห็นดอกไม้นะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือน มีนาเมษานะคะ จะมีดอกไม้เริ่มออกอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าดอกทิวลิปจะมาเที่ยวดอก มาดูดอกทิวลิปนะคะ จะต้องมาช่วงเดือนเมษานะคะ ช่วงสงกรานต์บ้านเรานะจ๊ะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีดอกทิวลิป มากที่สุดนะคะ
ประเทศนี้ดอกไม้จะเยอะมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะ บ้านเมืองเขานะคะ
เขาจะ เข้มงวดมากนะคะ เรื่องถนนนะคะ ถ้าว่า ไม่ใช่ที่จอดรถหรือว่าไม่มีป้ายบอกให้จอด เราก็ไม่สามารถที่จะจอดได้นะคะ ถ้าจอดก็จะโดนปรับหลายร้อยยูโรนะคะ บ้านเขาจะ เข้มมากค่ะ เรื่อง กฎจราจรนะคะ แต่ถ้าเขามีป้ายบอกให้จอด เราสามารถจอดได้ค่ะ ถ้า2 ชั่วโมงก็คือ2 ชั่วโมงนะคะ ถ้าให้จอดนะคะ ถ้าเราจอดเกินนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องโดนปรับทันทีค่ะ แล้วปรับแพงด้วยนะคะ คนก็เลยกลัวกันค่ะ เขาก็เลยทำ ตามกฎระเบียบนะคะ ที่เมืองนอกนะคะ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเรานี่จอดตรงไหนก็ได้นะคะ จอดขวางหน้าบ้านเพื่อนก็มีค่ะ บ้านเราค่ะ แต่บ้านเขาไม่นะคะ เป็นระเบียบจ้า มันจะเป็นช่วงนะคะ ถ้าว่าเป็นหมู่บ้าน เราขับไม่เกิน 25 30 อะไรแบบนี้นะคะ จะมีกล้องทุกหมู่บ้านเลยค่ะ ถ้าเราเกิดขับ70-80เนี่ยค่ะ ไม่เกิน1 วันนะคะ มีจดหมายไปถึงบ้านค่ะ เสียค่าปรับ 200-300 ยูโรก็ว่ากันไปค่ะ ปรับแพงนะคะที่นี้ค่ะ
ถ้าว่าเราโดนปรับ เรื่องรถนะคะ ปรับขับรถเร็วอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าว่าภายใน1อาทิตย์ เขาจะให้กำหนดวันเลยนะคะ ถ้าเราไม่ไปเสียเขาจะปรับดอกเบี้ยขึ้นทุกวันเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ เขาถึงทำตามกฎจราจรนะคะ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยค่ะ ไม่ค่อยมีอุบัติเหตุนะคะ บ้านเรานี่อุบัติเหตุบ่อยมากค่ะ บ้านเมืองเขาไม่ค่อยมีอุบัติเหตุนะคะ เพราะว่าเขาทำตามกฎจราจรนะคะ ขับรถเร็วก็ไม่ได้นะคะ ถ้าว่า ตรงไหนก็ให้ขับช้าเราก็ต้องช้านะคะ คือค่าปรับแพงมากค่ะพี่น้อง โทรศัพท์ไปคุย สมมติว่าขับรถเนี่ย จับมือจับอยู่โทรศัพท์ก็ไม่ได้นะคะ โดนปรับอยู่ที่ประมาณ300หรือ400ยูโรเนี่ยค่ะพี่น้อง บ้านเขานะคะ นี่นะคะ นี่ข้างๆนี้ก็จะเป็นป่านะคะ เป็นสวนสาธารณะให้เดินออกกำลังกายค่ะ นู่นนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ทางรถไฟนะคะ นี่นะคะ อันนี้ Nada ก็อยู่แถวลิซ่านะคะ ขับรถมาแถวลิซ่าค่ะ ลิซ่าที่ว่ามีดอกทิวลิปเยอะๆนะคะ มีดอกไม้เยอะๆอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยค่ะ หมู่บ้านริมแม่น้ำจ้า อันนี้ก็เป็นสะพานนะคะ ข้ามไปอีกฝั่งจ้ะ นู่นเครื่องบินจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ แล้วก็ออกจากหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นทุ่งกว้างค่ะ สีเหลืองก็จะเป็นไร่ข้าวนะคะเขาปลูกข้าวค่ะ จะมีข้าวโพดแล้วก็ข้าวนะคะ มีข้าวโพดด้วยนะคะเขาปลูกข้าวโพดเยอะมากค่ะ นี่นะคะ ถ้าตรงไหนไม่มีกล้องเราก็สามารถเร็วได้นะคะ ขับเร็วได้บ้างอะไรแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ทวีปยุโรปนะคะ ถนนหนทางบ้านเมืองประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจ้า และมาติดตามนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยจ้า ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ Nada ก็เก็บหลักกิโลอยู่จ้า ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมจ้า ต้นไม้ก็ใหญ่มากนะคะ บ้านเขานะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมจ้า ขอบคุณค่ะ